สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ดีกรีไม่ธรรมดา เปิดประวัติ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วะสี ก่อนถึงแก่อนิจกรรมในวัย 93 ปี เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2569 มีรายงานข่าวเศร้าสะเทือนวงการแพทย์และสังคมไทย หลังนายแพทย์บัญชา พงษ์พานิช กรรมการและเลขานุการมูลนิธิหอจดหมายเหตุพุทธทาส อินทปัญโญ สวนโมกข์กรุงเทพ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เมื่อเวลา 23 นาฬิกา 33 นาทีของคืนวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา แจ้งว่า ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วะสี ได้ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบในวัย 93 ปี ศ.นพ.ประเวศ วะสี หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามหมอประเวศ เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 บริเวณฝั่งลำน้ำแควน้อย ตำบลเกาะสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นบุตรคนที่ 4 ของนายคลายและนางกิม วะสี เติบโตท่ามกลางวิถีชีวิตเรียบง่าย ก่อนก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญด้านการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทย เส้นทางการศึกษาของหมอประเวศ เริ่มจากโรงเรียนวัดเหนือ และโรงเรียนประชาบาลตำบลเกาะสำโรง ก่อนศึกษาต่อระดับมัธยมต้นที่โรงเรียนวิสุทธรังสี และสอบเข้าเรียนระดับมัธยมปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาในปีพุทธศักราช 2490 จากนั้นในปีพุทธศักราช 2492 สามารถสอบเข้าเรียนต่อในชั้นเตรียมแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อนเข้าศึกษาต่อที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และจบการศึกษาในปีพุทธศักราช 2598 ด้วยปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยม พร้อมคว้าเหรียญทองจากการเป็นผู้ได้คะแนนอันดับหนึ่งตลอดหลักสูตร หลังจากนั้นหมอประเวศเดินหน้าต่อในสายวิชาการระดับโลก โดยในปีพุทธศักราช 2530 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยโคโลราโดเดนเวอร์ สหรัฐอเมริกา และในปีถัดมาได้ศึกษาต่อด้านมนุษยพันธุศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยลอนดอน สหราชอาณาจักร เมื่อกลับประเทศไทย ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นอาจารย์ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล สอนทั้งนักศึกษาแพทย์และแพทย์ประจำบ้าน โดยไต่เต้าจากอาจารย์โท อาจารย์เอก จนอาจารย์ชั้นพิเศษ ก่อนจะได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ในปีพุทธศักราช 2519 ในด้านงานวิจัย ศ นพ.ประเวศเป็นผู้บุกเบิกงานศึกษาด้านพันธุศาสตร์ของโรคทาลัสซีเมีย โดยได้รับทุนวิจัยจากกระทรวงสาธารณสุข รวมถึงองค์กรทางการแพทย์จากต่างประเทศ ทำให้สามารถค้นพบกลไกความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงจากพันธุกรรม และแนวทางการป้องกันรักษาโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียได้อย่างมีนัยสำคัญ ผลงานของท่านได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ และถูกเชิญไปบรรยายในมหาวิทยาลัย และสถาบันวิจัยทั่วโลก ตลอดชีวิตทางวิชาการ หมอประเวศมีบทความทางวิทยาศาสตร์ ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศมากกว่า 150 เรื่อง พร้อมเขียนตำราโลหิตวิทยา และคู่มือทางการแพทย์หลายเล่ม อีกทั้งยังได้รับทุนวิจัยจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา นอกจากบทบาทนักวิชาการระดับโลกแล้ว ศ.นพ.ประเวศยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการปฏิรูประบบสาธารณสุขไทย เป็นผู้ผลักดันแพทย์ชนบท และเป็นผู้ริเริ่มจัดตั้งองค์กรอิสระด้านสุขภาพจำนวนมาก อาทิ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข สวรส. สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล สรพ. สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สผช. และสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ สช. นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งราษฎรกิตติมศักดิ์ เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ รวมถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นราษฎรอาวุโส จากบทบาทการทำงานเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง การจากไปของ ศ.นพ.ประเวศ วะสี ในวัย 93 ปี จึงไม่เพียงแต่เป็นการสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ระดับตำนาน หากยังหมายถึงการจากไปของนักคิด นักปฏิรูป และผู้วางรากฐานระบบสุขภาพไทยที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ประเทศ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ